สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มนทีเพื่อนเสือหนึ่งลูกหมาป่า เช็คอินที่น้ำตกพรหมโลกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสมาชิกในกลุ่มเราได้แก่ ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของน้ำตกพรหมโลกตอนนี้นะคะ เย่แล้วต่อไปเราจะไปไหนกันดี เราจะขึ้นไปชั้นหนึ่งค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันก่อน นี่ค่ะ คือแผนที่ของ อ่าน้ำตกพรหมโลก แต่ว่าเราไปได้แค่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง สาม สี่ ตอนนี้เรายังขึ้นไม่ได้ เนื่องจากว่า เอ่อเขากำลังปรับปรุงทางอยู่แล้วมันอันตรายมาก ต้องรอเจ้าหน้าที่ชายกลับมาก่อน แล้วเขาก็จะพาเราขึ้นไปดูกันค่ะ งั้นต่อไปเราขึ้นไปดูชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นหนานบ่อน้ำวน โอเค อ่ะสายละ
ค่ะต่อไปนะคะ เราขึ้นไปชั้นหนึ่งกันแล้วอยากรู้ไหมคะว่าชั้นหนึ่งมีอะไรดีตามกันเลยค่ะไปค่ะสตางค์
ใช่ ตามกันไปเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่ค่ะ ตลอดข้างทางของทางมาน้ำตกนะคะ ก็จะมีป้ายความรู้ให้ อันนี้คือต้นเฟิร์นพืชโบราณ นี่
เมื่อคืนใครไป
ใหญ่มาก
ตำรวจรู้
โอเค เราไปกันต่อค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปตา
พี่แจ็ค
ไปไปเลย
ไปไหนคะ
ไปกลับบ้านนะ
ชั้นหนึ่งค่ะ ไปชั้นหนึ่ง ไปชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปชั้นหนึ่ง
ต้องขึ้นลิฟต์ไหม
เดินบันไดก็พอค่ะ
ลิฟต์หรือขึ้นบันไดอะ
ขึ้นบันไดค่ะ ชั้นหนึ่ง
ตลกมากใช่ไหม
<laughs> นี่ค่ะมาถึงแล้ว บรรยากาศชั้นที่หนึ่ง ตรงนี้คือหนานบ่อน้ำวน
น้ำวนแห่ง ภูภูเขาเขียว
หนานบ่อน้ำวน นี่หนานบ่อน้ำวน เอ๊ะ พี่แจ็ค
ภูเขา
ชั้นนี้นะคะ พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าเราไม่สามารถเล่นได้ เนื่องมาจาก ค่ะทำไมชั้นนี้ถึงเอ่อนักท่องเที่ยวถึงมาเล่นไม่ได้คะ
มันมีบ่อน้ำวนค่ะ
อ๋อ มีบ่อน้ำวน
ค่ะ อันตราย
ค่ะ
น้ำวนไปไหมครับ
มันเป็นลึกข้างล่างมันลึกมาก
ชั้น อ๋อ ชั้นนี้เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงไปเล่นข้างล่าง ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาได้สูงสุดแค่ชั้นหนึ่งและเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่จะพาเราไปดูว่าเราขึ้นสูงสุดได้
ฝากเก็บต้องคนจริงก็มาเก็บไว้เอง ขอให้น้องก็มาเก็บก็ได้
แค่ไหนค่ะ ไปเพื่อนๆไปดูว่าเราขึ้นสูงสุดได้แค่ไหน
ใจหมอ
พี่แจ็คเขาบอกว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่
ครับ
ไหวเร็ว สวัสดีครับ โอเค
เล่นไม่ได้
ค่ะ
อ๋อก็
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะ
ก็ก็แสดงว่าเย็บ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือข้างล่าง เป็นศาลตาหลวงสักอย่างหนึ่ง
ชาวบ้านค่ะจำของที่นี่จำหลวง
อืม
ชาวบ้านมาตั้งไว้
อ๋อ
นึกไม่ออกว่าเหลือไงเลย สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นหนึ่งแล้ว
ครับผม
เหนื่อยไหมคะพี่แจ็ค
ไม่เหนื่อยครับ
อืม
อืม
เสือ
สบาย
เสือหนึ่งลูกหมาป่าค่ะ
ครับผม
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ มีความ
เนี่ยพระเจ้าแผ่นดินกับราชินีเสด็จมา
เหนื่อยเล็กน้อย
ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อคะพี่แจ็ค
จะไปที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ครับ มีเก่าแก่มาช้านานแล้วครับ
โอเคค่ะ ตามพี่แจ็คไปเลยพี่แจ็คเจ้าถิ่นพี่แจ็คเจ้าถิ่น
จะล้มแล้ว
ค่ะที่นี่นะคะก็เป็นศาลตาหลวงที่คนที่นี่เขาเคารพแล้วก็บูชาค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้ศาลแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
เราขึ้นมาได้แล้วนะคะ แล้ว เราก็ต้องลง ลงยังไง
แล้วกระโดดลงมาเลย กระโดดลงมาเลย
พี่แจ็คค่ะ เอค่ะพี่แจ็คบอกว่าให้กระโดดลงไปข้างล่าง มาเรามากระโดดลงไปกันหนึ่งสองสามสาม
ไปครับ หนึ่งสอง
เย้ เรากระโดดลงมาจริง ๆด้วย จากข้างบน ลงมาข้างล่าง
กระโดดสีไหนเดินลงมาเมื่อกี้
กระโดด กระโดดลงมา ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ที่เจ้าหน้าที่ที่อุทยานนะคะ
อะไรสวยบอกพี่
เกี่ยวกับพฤติกรรมนักท่องเที่ยวของที่นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่แล้วค่ะคือหนูอะค่ะอยากจะสอบถามว่าเอ่อที่น้ำตกพรหมโลกเนี่ยค่ะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะไหมอะคะ
เยอะค่ะ ช่วงเมษาจะเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ คนจะมาไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าฝนตกทุกวัน
อ๋อ ค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นี่เป็นยังไงอะคะชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวไทยอย่างเดียว
ชาวต่างชาติมีค่ะ แล้วก็คนไทยก็มี ชาวต่างชาติจะเยอะช่วงนี้จะมาบ่อย
อืมเขามาเป็นกลุ่มหรือมาเป็นยังไงอะคะ
มาเป็นคณะค่ะ
มาเป็นคณะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยค่ะพฤติกรรมนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างอะ
เขาก็เชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะคะ ช่วงหลังเนี้ยเพราะเพราะว่า เขาจะดูหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมา คือประสบการณ์หลายอย่างทำให้ นักท่องเที่ยวจะเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เยอะ เช่นว่า อย่าเอาของไปทิ้งข้างบนที่ชั้นน้ำตกนะคะ ให้กินที่ว่าเจ้าหน้าที่จัดไว้ แล้วก็ห้ามดื่มเหล้า
อ๋อ
ห้ามสูบบุหรี่ ของโฟมอะไรแบบเนี้ยเขาจะเชื่อแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นการโปรโมทไปเยอะแล้ว
อ๋อค่ะหนูเห็นว่าบางชั้นของน้ำตกอะค่ะไม่สามารถ เอ่อลงไปเล่นน้ำได้แล้วก็เคยมีประวัติแบบน้ำวนแล้วก็ทำให้เกิดข่าวแบบเอ่อมีคนตายอะไรเงี้ยค่ะทำให้นักท่องเที่ยวกลัวที่จะไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันมันมันมีบ่อน้ำวนนะคะ ไม่ทำให้อันตราย นักท่องเที่ยวต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะคะ
อ๋อค่ะค่ะก็อยากให้พี่เจ้าหน้าที่อะค่ะช่วยโปรโมทเอ่อสถานที่เที่ยวต้องต้องสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่หน่อยอะค่ะช่วยเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่
ขอเชิญนักท่องเที่ยว ทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวง ไม่ว่าน้ำตกพรหมโลกหรือน้ำตกอะไรก็ได้มาเที่ยวได้นะคะ เจ้าหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเสมอและก็ให้คำปรึกษาได้ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่มากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์พี่เจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะหนูอยากจะสอบถามนะคะว่าเอ่อคุณพี่มีวิธีการท่องเที่ยวมีวิธีการบอกนักท่องเที่ยวยังไงอะคะไม่ให้นักท่องเที่ยวเที่ยวแบบทำลายธรรมชาติอะค่ะ
คือห้ามนำขยะขึ้นไปด้านบนนะคะ ถ้ามีขยะอาหารก็จะให้กินโซนด้านล่างที่ลานจอดตามชมมานั่งอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ด้านบนคือขึ้นไปชมได้แต่ห้ามนำของกิน
ห้ามนำของกินขึ้นไป
อ่าใช่เป็นขยะกล่องโฟมแบบนี้ห้ามทุกชนิดเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะห้ามนำขยะขึ้นไปทุกชนิด
ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็มีวิธีอื่นอีกบ้างไหมอะคะ
คือวิธีอื่นก็คือ ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
อ๋อค่ะคืออ๋อเหมือนตอนนี้หนูได้ข่าวมาว่าคือกำลังทำทางเดินขึ้นไปบนชั้นใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยวเอ่อเข้าไปทำลายธรรมชาติข้างบนใช่ไหมคะแบบที่เป็นข้างทาง
ค่ะ ค่ะ คือจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นที่สี่อะค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนห้ามนำทรัพยากรธรรมชาติข้างบนนะคะลงมาข้างล่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นกฎหมายห้ามเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะถ้าสมมติว่ามีคนเอาต้นไม้กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ก็จะมีกฎคือจะถูกปรับจะ
อื
มีกฎหมายห้ามนำสิ่งของ
ม อ๋อโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราเราก็จะมาสอบถามอ่าพี่พนักงานที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะอ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะคือหนูอยากจะสอบถามนะคะว่าช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ่อยไหมคะ
มีทุกวัน
มีทุกวันช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะไหมอะคะ
เยอะ
เยอะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวประเภทไหนอะคะ
ก็มา มาบ่อยๆค่ะ
อ๋อเป็นนักท่องเที่ยวที่มาบ่อยๆแล้วก็มีราคาเอ่อที่นี่เวลาจะขึ้นอุทยานนะคะมันต้องซื้อบัตรเข้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีราคาบัตรยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ชาวต่างชาติคนละสองร้อยผู้ใหญ่คนละ
ชาวต่างชาติสองร้อย
สี่สิบ
ผู้ใหญ่สี่สิบแล้วถ้าเด็กอะคะ
เด็กคนละยี่สิบ
เด็กคนละยี่สิบบาท
รถ
แล้ว
รถยนต์คันละสามสิบ
รถยนต์คันละสามสิบเอ่อส่วนใหญ่
มอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบ
มอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบแล้วส่วนใหญ่จะขายบัตรยังไงได้เยอะสุดอะคะ
ก็ช่วงเทศกาลอ่ะคนเยอะ
อืมเป็นมอไซค์เป็นรถยนต์หรือเป็นยังไงอะคะ
ก็รวมกันทั้งหมด
อืมแล้วคุณพี่มีวิธีที่จะบอกนักท่องเที่ยวยังไงอะคะให้เขาท่องเที่ยวแบบไม่ทำลายธรรมชาติอะค่ะ
เขาเขา ของที่เขาเอาไปอะก็เอาเก็บมาใส่ถังขยะ
อ๋อ
เอาไปกินแล้วเอามาใส่ถังขยะ
ค่ะคืออนุญาตให้นำของกินขึ้นไปบนอุทยานได้ใช่ไหมคะ
ขึ้นไปได้แต่ห้ามนำเหล้าเบียร์นั้น
อ๋อ
เครื่องดื่มเหล้าเบียร์ห้ามนำไป
ค่ะ
กล่องโฟมด้วย
ของโฟมด้วยคือมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่แล้วก็พวกกล่องโฟมใช่ไหมคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับก็วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ อ่าน้ำตกพรหมโลกนะครับ ก็คือคนนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
อัดครับ
ชื่ออัดก็สมมาแถวนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับผม
มาทำอะไรครับ
มาเที่ยวอะ
ทำไมถึงเลือกที่จะมาเที่ยวที่นี่อะคะ
ทำไมถึงเลือกที่จะมาเที่ยวที่นี่ครับผม
ก็ อากาศมันดีครับออกซิเจนเยอะแล้วก็
เยอะ
เจ้าหน้าที่ตรงพวกนี้ก็ให้คำแนะนำดีอะครับ
แนะนำดี
ปลอดภัย
ก็ที่มาเที่ยวก็เห็น นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะไหม
เยอะครับผมแต่ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนครับ
อืม ครับผมก็อยากจะถามนะครับว่า คุณจะคุณจะเที่ยวยังไงแบบให้ ไม่มีการทำลายทรัพยากรแล้วก็ให้คงสภาพธรรมชาติได้อย่างเหมือนเดิมครับ
ครับก็เหมือนเวลามาเที่ยวนะครับก็ อย่าเอาขยะขึ้นมาแบบพวกถุงพลาสติกถุงขนมอะไรเงี้ยครับก็อย่าเอามาทิ้งตามธรรมชาติอะครับเขาก็จะมีถังขยะอะไรตั้งไว้ให้เรียบร้อยครับก็เอาไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็อย่าไปรบกวน
ครับทางเลย
ธรรมชาติหรือพวกสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติอะครับ
อืม คือคุณพี่มีวิธีการท่องเที่ยวยังไงให้ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติคะ
อ่า พี่ก็จะไม่ทิ้งขยะตามแม่น้ำลำธารนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาด
รักษาความสะอาดใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ก็ช่วยกันรักษาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เหมือนปฏิบัติตามคำแนะนำที่เจ้าหน้าที่เขาได้คำให้คำแนะนำอะค่ะว่าหนึ่งก็คือไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ แล้วก็ไม่ทำลายต้นไม้ลำธารนะคะ เพราะว่าต้นไม้ลำธารเนี่ยมันก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เราต้องช่วยกันดูแลนะคะ เพราะเพราะว่ามันจะเป็นของทุกคน เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว คนสามารถมาเที่ยวได้ แล้วก็มันเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มันทำให้ทุกคนผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็การรักษาเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเนี่ยอ่ามีประโยชน์กับคนรุ่นหลังที่จะคอยดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
พี่แจ็คคะช่วยบอกหน่อยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนทำไมมันเป็นแบบมีแต่ปลาอย่างงี้
เล่นน้ำครับ
ไปเล่นน้ำ
เป็นไอ้นี่เป็นพื้นที่ลับ
พื้นที่ลับด้วย
เป็นแมปพิเศษ
แมปพิเศษอ่ะพี่แจ็ค private private มาก
เลย
โอเคค่ะ เราไปดูอ่าง private ของพี่แจ็คกัน นี่ค่ะอ่าง private ของพี่แจ็ค
ปลาเร็ว ทางเดินสุดยอด
บรรยากาศหรือเปล่าน้ำเป็นไงบ้าง น้ำเป็นไงบ้าง โอ้ย น้องหมูบิมลงมาค่ะ นะ เดี๋ยวต่อไป เราจะเล่นน้ำกันแล้วนะ บ๊ายบาย เล่นน้ำก่อน เล่นน้ำก่อน เดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จ ค่อยมาอัดกันใหม่